ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมกำลังจะว่ายน้ำครับ ฝากกดติดตามแล้ว กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาว่ายน้ำนะครับนี่ครับ
ใส่ชุดอะไรบ้างครับ มีอะไรบ้างครับ
เดี๋ยวไปที่ร่มๆแป๊บนึงนะครับตรงนี้ร้อนนะครับ ท่านผู้ชมครับดูนี่สิครับห้ามลงคนเดียวนะครับ
ทำไมครับ
นี่ครับ
อ๋อ เขาบอกว่าไงบ้างครับ
ห้ามลงคนเดียวเพราะว่ามันจะลอยน้ำไปเอง
ครับ ครับ คุณอ่านออกด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้โห อันนี้มันเป็นภาษาอะไรอะครับ
ภาษาไทยครับ
อ๋อ โอเค
จีนนะครับ เห็นไหมว่าบ๊ายบายหนูไม่ใส่ห่วงยางกันนะครับสามารถจะจมได้นะครับ เพราะว่าเด็กๆหนูๆต้องระวังกันด้วยนะครับเพราะว่า
อืม
ใส่ห่วงยางได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ให้เราจมน้ำไม่ได้นะครับ
อ๋อ
ดูตอนนี้ น้องซาเปายังว่ายน้ำไม่เป็นด้วยครับ
อ๋อเหรอครับ แต่ก็ชอบเล่นน้ำใช่ไหม
อะไรนะครับ
แต่ก็ชอบเล่นน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม